สุดทนรู้เรื่องมาตลอดขอออกมาแฉ เปิดรักใหม่ไผ่วันพ้อยท์โพสต์ปกป้องอดีตคนรัก ทนดูไม่ไหวครั้งนี้ขอช่วยแก้แค้น ไผ่วันพ้อยท์แจงสาเหตุออกมาปกป้องดิวอริสรา เพราะทราบว่าชายปริศนาตามหาตัว จากกรณีไผ่วันพ้อยท์หรือไผ่ลิกค์ออกมาโพสต์ข้อความปกป้องอดีตคนรักดิวอริสรา หลังออกมาจากเปิดใจว่าถูกแฟนเก่าบอใบไม้ทำร้ายร่างกาย ล่าสุดทางด้านไผ่วันพ้อยท์ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้ผ่านทางรายการดังที่มีมดดำเป็นพิธีกรว่าจริงๆแล้วคนที่เข้าไปช่วยดิวออกมาก็คือตนเองและบอกว่าเขากับดิวเป็นพี่น้องที่มีอะไรก็ปรึกษากันตลอด ถ้าตรงไหนที่ดิวเดือดร้อน หากช่วยได้ก็ยินดีช่วย ที่ผ่านมาดิวก็พยายามแฉเรื่องนี้มาตลอด แต่ก็ไม่ได้เป็นที่พูดถึง แต่ตอนนี้ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมที่เจ้าหน้าที่ตำรวจกำลังปราบปรามเรื่องนี้พอดี และที่ตนเองออกมาพูด เพราะเมื่อสองวันที่ผ่านมา มีชายปริศนามาตามตัวดิวที่ร้านทำเล็บของเจ้าตัว ส่วนตนเองก็เป็นห่วงน้องสาว และถึงแม้จะไม่ใช่ว่าและถึงแม้จะไม่ใช่ แต่ก็มีประชาชนออกมาแฉเรื่องพวกนี้ และต้องเจอกับอะไรมากมาย เราก็ควรจะออกมาปกป้องเช่นกัน อีกทั้งยังบอกว่าตนเองเป็นคนของประชาชน หากใครมาร้องเรียนก็ยินดีช่วย ไม่ได้แค่ดิวคนเดียว แต่เรื่องนี้ดันเกิดขึ้นกับน้องสาว เราก็ต้องเข้าไปช่วย เข้าไปปกป้องเท่าที่จะทำได้โพสต์ภาพดิวอริสรา เลือดอาบหน้าลั่นพร้อม support ถ้าผู้หญิงคนหนึ่งโดนทำขนาดนี้ และออกมาเพื่อปกป้องตัวเอง และทำเพื่อประเทศ ในการออกมาให้ข้อมูลเครือข่ายการพนันใหญ่ด้วย เราก็ควรออกมาปกป้องเขาหรือไม่ หรือเราควรมาตั้งคำถามมากมายว่าเพราะอะไร แถมเมื่อวานยังมีคนที่ไม่รู้เป็นใคร